กับทักทายสบายดีพี่น้องและ เอฟ ซี หมดสุขุสุคนเนาะ มาพบกับซ่อง Kruorlada เส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ครูจะพาพี่น้องมาเบิ่งกันแกะอ่าหอมเทียมเนาะ แล้วเราจะไปปลูกในการอ่าปลูกนั้นเราจะมีวิธีเฮ็ดแนวใดเนาะ เราจะ มีขั้นตอนอย่างใดในการปลูกหอมเทียมอ่าอยู่บ้านครูเอิ้นว่าหอมเทียมเนาะทางฝั่งไทย เอิ้นว่าแนวใดเนาะ อ่าช่วยคอมเมนต์บอกครูได้เนาะเดี๋ยวครูจะพา เอฟ ซี และพี่น้องไปเบิ่งว่าหอมเทียมนั้นมันเป็นแนวใดเนาะมันจะมีหอมเทียมแล้วก็ หอมบัวแดงเนาะพี่น้อง คือหอมเทียมนี้เราจะได้ปลูกทุกปีทุกปีพี่น้องแล้วก็หอมบัวแดงหันเราก็ปลูกคือกันแต่ว่า ถ้าว่าเวลาปลูกนี่เราจะ อ่าไปเอานำ อาจะไปซื้อเนาะบ่แม่นไปเอานำเนาะจะไปซื้ออยู่ตลาดแต่ว่าหอมอ่าหอมเทียมนี่เราจะปลูกเนาะแล้วก็เราจะเอาเนาะแนวพันธุ์ที่ว่าเราปลูกปีแล้วแล้วก็เอามาไว้ ไว้แล้วก็ปีนี้เราก็มา แกะอ่าเอาหัวมันออกเนาะเลือกหัวที่ว่าสมบูรณ์เนาะพี่น้องแล้วก็เอาไปปลูกแล้วในอ่าขั้นตอนในการปลูกนั้นเราจะมีวิธีเฮ็ดแนวใดเนาะเรามา อ่าส้มนำกันเนาะพี่น้อง แล้วเราจะเอาหยังใส่เด อ่าหลังจากที่ว่าเราปลูกเนาะพี่น้อง เราไปส้มนำกันเลยเนาะพี่น้อง ก่อนจะไปส้มนั้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้โคในการเฮ็ดคลิปเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโคจะกราบขอบใจหลายๆเนาะที่เป็นกำลังใจให้โคมาตลอด ไปส้มกันเลย ฮอดสวนแล้ว แดดแต่เช้าทุกมือถ้าฝนบ่ตก หามาเบิ่ง อ่า เขาเจ้าป่น ขี้ไก่พี่น้องป่นขี้ไก่ใส่ห่ำ จะเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> ปุ้ยบ่ ขี้ไก่ ขี้เป็ดขี้ไก่กับห่ำ ป่นอันนี้มันป่นแล้ว ใส่แล้วเนาะ กำลังใส่อันนี้แม่น หำ หำสด เนาะหำสด แล้วก็ตูนเมื่อกี้หันมันป่นแล้วเนาะ หลังจากที่ปลูกแล้วเราจะเอา อ่า เฟือง มาปกแบบนี้เนาะพี่น้อง ปกแล้วนี่ เขาปลูกแต่เมื่อวานนี้เนาะ นี่มาช่วยได้ <laughs> ให้เบิ่งคนงามก่อน
นี่นะคนเคยเฮ็ดสวนปลูกเทียม
คน
สวนเทียมหัวใหญ่ใหญ่ขายโลละ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งวิธีปลูกก่อนนะ
โลละ
เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีปลูกก่อนนะพี่น้อง
ห้าสิบพัน โลห้าสิบพัน
อันนี้แมนยาวแกะ ออกจาก
แม่หมดนี่หมูหอมเทียมอันนี้
อัน แล้วเนาะพี่น้องเรามาใส่น้ำมาปลูก ใน นางฟ้าในใจเธอ แม่ไพ่หง
เนี่ยอีหัวเน่า
<laughs> แม่อีไว้นะแม่อีหัวเน่าว่าซั่น น้าสาว น้าสาวแต่ว่าเท่าก่อนอีแม่ว่าซั่นเฮ็ดเวียกหลายค่ะ อู้
อยากนักปลูกหอมเทียม <laughs> เข้าไว้ไม่ต้องเฮ็ดน้ำเทียม
<laughs> ปรดัง ปนมัดปะเตระเด้
ไปจรูมาเตระอ๋อพี่น้อง
<laughs> ถ้าว่า มันเลิกก็เอาดินใส่ ใส่อีกนะ คือ my father เป็นผู้ ซักนี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าหอมเทียม อ๋อภาษาไทยเอิ้นว่ากระเทียมมันแล้วลืม หอมเทียม อันนี้ใส่ อันนี้มันจะออกซองหัว ของกิน
ไม่เลยตัวระเอ็นกัน
ลง
ใส่แบบนี้
ลงเราตะกุนกลางหม้อนั่นมอดอันมอด
อันน้อง
หม้อ
หม้อ
บางปีนี้ ได้หัวใหญ่เนาะ อันนี้ยังน้อยนี่ มีแหน่บ่เราอย่างปาด หัวน้อยใส่ซองอันก็ได้ว่าซั่น อืม นี่ ใส่ ใส่ลูด
มาได้ใส่ให้มันทึกลวงบ่ทึกลวงมันออก
ใส่ต้องมีวิธีใส่ ใส่ ถ้าว่าใส่ทางนี้มันก็สิบ่ออกเนาะต้องใส่อย่างนี้ ปุ๊บ บ่กว้างปานเด้อ เบิ่ง แบบปน ปนขี้ไก่ตืม วิธีปน ขี้เป็ดขี้ไก่ อาดเด็ด ปนขี้เป็ดขี้ไก่ ใส่หำ My mother มา มา <laughs> นี่แล้วละซ่องเพียง อันนี้ อันนี้ มันนึงจะเอาเฟืองเนาะคือแบบนั้นมาใส่นี่ เฟืองอยู่พุ่น เฟืองอยู่นี่ปูดนี่ นี่นะติ้วติ้วติ้วอันนี้ จะเอามาปกนี่ปกนี่ ใส่เฟือง
หมดหมดก็หมดเพื่อเหมือมันเหลี่ยมเพื่อหล่าเป็นละรูไม่เพื่อฝนนี่เลยล่ะ อืม
โรคที่ก็โยโย่เขาเต้นเครื่องโยโย่แน่นนะ เครื่อง
โอเคนี่โอ้ยตัวนั่งสาพันนี่
น้องสาวพัน
นี่ที่สิบพัน เอาไปน้องซื้อเอาแค่นี้ แล้วตู้โอ้ย นะเส้นไม่เอา
เขินมวยอัน
ใจอ้ำตะกลาง เอ้ยเราเกิดแบบไม่ก็เลี้ยนช่องช่องไม่ก็เลี้ยนห้าห้า เกิดจะเลี้ยนสามสามไม่สามสามสอง เจ็ดสามสามสองเลี้ยนห้าสามสอง เราเธอห้าเส้นเอาจิตใจแน่
ทึกห้า เส้นโนยะตะเบกบรายเอาที่เตตะพุ่งดู ดุแวโตห้าพัน
นี่คือเตรียมนี่สิบพัน อัน
ไป
มันแบบสิบบาท
ไป
อืม อันอันกันเตรียมนี่ อันตื่นเครื่องสิบต้องกัน คุณก็ดับอันอย่าผงยุ่งกี้ยัดนะหัว
ไม่อ้วนตึงมาตีไม่ปลากไม่เอี้ย เออ
ตา ตา
สองสาม
โอ้เหี้ย อ๋อนี่
เนี่ยเราสองสาม เจ็ดเก้าเจ็ดเป็นเล่นสี่เจ็ดเก้า Nang kai ru na ni na yo hong yo ni mana kayan ho.
ก่อนจิเอาหัวหอมเทียมมาใส่เนาะพี่น้อง เราต้องได้ถางหญ้าเสียหญ้าเอาหญ้าออกจากดินเนาะคือเราเห็นนี่แหละ แล้วหลังจากนั้นเราก็จูดเนาะจูดหญ้านั้นแล้วก็เอาข้อบกมาบกเป็นเพียกอ่ามาเอาอ่าบกเอาดินออกเนาะพี่น้องแล้วตากอ่าประมาณ สองสาม มือก็ได้เนาะหรือว่า สี่ห้า มือก็ได้แล้วก็แล้วแต่สะดวกประมาณ สองสาม มือถ้าว่าแดดก็ได้แล้วแล้วก็หลังจากที่ว่าเราตากแดดให้มันเพราะว่าแบบให้หญ้ามันยักตายหน่อยนึงหั้นนะพี่น้องแล้วก็เราก็มาซักนะซักแล้วก็เรามาใส่แบบนี้เนาะพี่น้องใส่หลังจากใส่แล้วเราก็ใส่ขี้ไก่ไปพร้อมคือทางล่างเนาะคือแม่จะใส่ขี้ไก่ไปนำแล้วเราเอาใส่แล้วแล้วก็เอาเฟืองมาปกเนาะพี่น้องเอาเฟืองมาปกคือตัวนี้คือโพอยู่ทางล่างเนาะเอาเฟืองมาปกนำเราผู้ซักเนาะอายพี่น้องเนาะลูกของลุงมาช่วยมื้อนี้คือเราเอาแห้งกันเนาะพี่น้องเอาแห้งมื้อนี้ไปของสมมุติว่ามื้อนี้เราไปของเฮาเนาะตัวอย่างบ่แม่นสมมุติไปของเฮาแล้วมื้ออื่นไปของเขาสินะแล้วอายเพิ่นมาช่วยอายเพิ่นบ่สร้างปากเนาะแบบปากแต่โกบ่เข้าใจเราเว้าอีหยังหั้นนะคือคนเป็นใบ้นะพี่น้องแต่ว่าปากออกเสียงได้แต่บางคนคือพ่อแม่เรานี่เข้าใจเว้าอยู่เนาะเราเป็นผู้ซักแล้วเราเป็นผู้ใส่แล้วแม่เป็นผู้ใส่ขี้เนาะนี่แม่เป็นผู้ใส่อ่าปุ๋ยเฮาเอิ้นว่าปุ๋ยซะเนาะอ่าขี้ไก่กับหำขี้เป็ดขี้ไก่กับหำถ้าว่าใส่ขี้หมูได้บ่ก็ได้อยู่เนาะพี่น้องขี้หมูอันนี้แม่นเฮาใส่แต่ขี้เป็ดกับขี้ไก่อีแม่จะใส่มานำลังเฮาใส่หอมเทียมแล้วเนาะแล้วอีแม่ก็ใส่อ่าปุ๋ยลงไปแล้วใส่ปุ๋ยแล้วอีพ่อก็จะเอาอ่าเฟืองมาปกนำเนาะมาปกเพื่อหยังเพื่อว่าเวลาเฮารดน้ำแล้วมันจะซึมมันจะเย็นเนาะพี่น้องคือเราต้องได้ตักน้ำมารดพี่น้องเพราะว่าน้ำหม้อน้ำห้วยเนาะเฮาสิได้หาบน้ำมารดถ้าว่าเฮารดมื้อนี้แล้วเฮามื้ออื่นเฮายั่งก็ได้เนาะแบบว่ามื้อนี้เฮารดแล้วมื้ออื่นเฮาบ่รดเฮาเว้นเนาะมือเว้นมือเนาะ เฮาเอิ้นว่ายั่งภาษาเฮาเอิ้นว่ายั่งก็ได้เนาะพี่น้องคือว่ามือเว้นมือสิ อันนี้มันจะใส่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง หอมเทียมเนาะกระเทียมภาษาไทย ภาษาไทยว่ากระเทียมเนาะครูโอ บางเทื่อนี่บ่ได้เว้าดนบ่ได้นำใส่แล้วก็เราก็ลืมเนาะ แบบว่าเราบ่ได้เว้าหลายแบบบางเทื่อก็ลืมหั้นนะ กระเทียม ภาษาลาวเอิ้นว่าหอมเทียม ว่าสิปลูกหอมแดงเนาะพี่น้องบ่ทันปลูกตอนแลงปลูก แล้วก็ครูโอก็บ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำปลูกหอมแดงเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปนี่เราปลูกแล้วแล้วพี่น้อง ปลูกแล้วก็ก็มาเอาเฟืองมาปก เฟืองนี่เราต้องเอาตั้งแต่ปีแล้วเนาะพี่น้อง โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องจบคลิปสั้นๆนี้เนาะพี่น้อง
โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะอ่าการแกะหอมเทียมแล้วก็การอ่าปลูกหอมเทียมมีแนวใดแนวใดแดนั้นเนาะก็ได้จบลงเพียงส่ำนี้กับครูโอเนาะต้องกราบกล่าวคำว่าสบายดีพบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย